สวัสดีครับพบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะ มาระบายสีพี่บี้กันตอนที่วาดพี่บี้นี้ เราลืมนะครับ ลืมวางเครดิตช่อง เดี๋ยวมีคนเอาไปแอบอ้างนะครับ ก็เลย พอระบายสีก็เลยใส่ไปซะเยอะเลยอันดับแรกนะครับระบายสี ก็เป็นสีเนื้อนะครับระบายบางๆ อย่าระบายเข้มนะครับเพราะว่าเราต้องมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนถามทำไมพี่บี้ขาวจัง พี่บี้ก็ไม่ได้ ขาวขนาดนั้นนะครับ ระบายให้เต็มนะครับส่วนที่เป็น ผิวหนัง ตอนที่เจอพี่บี้ก็บอกน้องที่รู้จักนะครับบอก เนี่ยเจอพี่บี้เดอะสกาด้วย <coughs> น้องที่รู้จักก็ถามว่า เดอะสตาร์หรือเปล่าบอกเดอะสกาสิเดอะสตาร์จะเจอทำไม เขาก็ว่ามีที่ไหนเรามีแต่เดอะสตาร์ ก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมีคนไม่รู้จักด้วยเหรอวะอะไรแบบนี้ ฝากบอกพี่บี้นะครับว่า ยังมีคนไม่รู้จักพี่อยู่นะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ระบายสีผิวเสร็จแล้วนะครับต่อมาก็ ไม่ใช่สีผิวหรือเป็นสีแบบสีเหมือนรองพื้นนะครับ ต่อมาก็จะใช้สีที่แบบเอาเข้มขึ้นเป็นสีส้มนะครับมาระบาย ในส่วนต่างๆ อันดับแรกนะครับ ใต้แว่นนะครับ ด้วยความที่พี่บีก็ ไม่ได้ขาวมาก เราก็จะ ต้องระบายสีผิวหลายน้ำหนักนะครับ ใต้จมูก แล้วก็ บริเวณรอยย่นริมฝีปาก คือมันเป็นรอยยิ้มนะครับมันไม่ใช่รอยย่น <coughs> แล้วก็จะมีเป็นเงาข้างแก้มนะครับ แล้วก็ เงาที่ใต้ริมฝีปากล่างนะครับ คราวนี้ก็ บริเวณเงาของแว่นนะครับ สีผิวก็เอาสีเข้มลงไปเลยนะครับ ต่อมาก็ใช้สีที่ออกโทนน้ำตาลหน่อย นะครับมาระบาย ในส่วนของเงาอีกนิดนึงนะครับ โครงหน้าพี่บี้ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็เอาสีแดงมาระบาย บางๆบริเวณริมฝีปากนะครับ จะได้ดูแบบริมฝีปากแตกต่างจากสีผิวไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า อันนี้เป็นรูป ลักษณะเหมือนเป็นรูปคนที่ค่อนข้างจะ จริงจังหน่อยนะครับ ต่อมานะครับใช้สีฟ้าอ่อนๆนะครับ ระบายเป็นส่วนเงาของเสื้อ ตอนนี้สีผิวเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสื้อพี่บีจะเป็นเสื้อสีขาวนะครับ แต่ถ้าปล่อยเป็นขาวเลยมันก็จะเป็นแบบว่า โล่งๆเนาะ เราก็จะต้องมีน้ำหนักให้นะครับ แต่ก็ไม่ต้องทั้งหมด ก็ใช้เป็นสีฟ้านะครับ มาทำเป็นสีของเงาของสีขาว บางคนก็จะใช้เป็นสีม่วง บางคนก็ใช้สีน้ำเงิน บางคนก็ใช้สีเทานะครับ แล้วแต่ อารมณ์และบรรยากาศและความถนัดนะครับ ตรงนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ต่อไปกางเกงพี่บี้นะครับ ในวันนั้น ในงานพี่บี้ใส่กางเกงสี ไม่รู้นะครับ ดูที่รูปจะเป็นสีเทาๆอ่อนๆ แล้วก็เป็นลายด่างๆนะครับ อาจจะเพราะว่า ไม่ค่อยซัก หรือเป็นลายของกางเกง หรือเป็นเพราะแสงเงาก็ไม่รู้นะครับ อาจจะเป็นเพราะกล้องถ่ายออกมาแล้วเป็นอย่างนั้น แต่เป็นด่างๆจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะ ระบายให้ดู <coughs> ก็ไม่ใช่นะครับ บางทีก็ พี่บี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะ เฮฮานะครับ friendly เราก็จะ ต้องให้แบบวาดให้รู้สึกแบบอารมณ์ดีหน่อยนะครับ ก็แซวบ้างอะไรบ้าง ต่อมาก็ เป็นลายด่างๆของกางเกงนะครับเราก็ใส่ หาสีตรงอื่นมาใส่เพิ่มนะครับ มันด่างๆอย่างนี้จริงๆนะในรูป เสื้อพี่บี้จะเป็นเสื้อลายสตรอเบอรี่นะครับ มีคนดูแล้วแบบเราแบบรู้สึกว่า เป็นอะไรที่ ถ้าไม่ใช่พี่บี้ คงไม่กล้าใส่นะครับ ก็จะใส่ลายสตรอเบอรี่เป็นเสื้อในงานนะครับ ไม่รู้สตรอเบอรี่หรือหัวใจนะเพราะว่า ในงานก็ไม่ได้สังเกตนะครับ มัวแต่ วิ่งเล่นกัน มัวแต่ตื่นตาตื่นใจนะครับพบเน็ตไอดอลมากมาย ฟันก็จะ ระบายแบบให้มี น้ำหนักหน่อยนะครับมีเงาของริมฝีปาก ไม่งั้นฟันจะดูขาวเกินไปนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าพี่บี้จะ ฟันดำนะครับ ต่อมารองเท้า จำรองเท้าไม่ได้เอาเป็นรองเท้าสีดำธรรมดานะครับ อย่าประหลาดไปกว่านี้เลยนะครับ โดยความเคารพ แล้วก็ผมก็เป็นผมดำธรรมดานะครับ ระบายอ่อนๆนะครับไว้ถ้าเราอยากเข้มเราค่อยทับอีกทีหนึ่งนะครับ วาดเสร็จแล้วก็อยากจะบอกน้องๆว่า ถ้าใครชอบหรืออะไรที่สนุกสนานก็ลองไปติดตามเพจของพี่บี้ ติดตามช่องของพี่บี้ดูนะครับ แต่ จริงๆแล้วน้องๆน่าจะรู้จักช่องพี่บี้กันแล้วนะครับ ไม่น่าจะต้องแนะนำอะไรมากเนาะ บี้เดอะสกานะครับลองไปดูนะครับแล้วก็จะได้อะไรที่สนุกสนานนะครับ ต่อไปแว่นตานะครับแว่นพี่บี้ ลวดลายเป็นยังไงเอ่ย แม่เจ้า โอ้เป็นลวดลายที่ ไม่คาดหวังว่าจะได้วาดเลยนะครับเสื้อพี่บี้ไม่ใช่เสื้อลายสตรอเบอรี่นะครับเป็นลายผลไม้รวมนะครับ มีส้มมีแตงโมด้วยนะครับ แต่ก็จะเป็นแบบรวมผลไม้สีแดงๆเอาไว้ ส่วนแว่นตาเป็นสีทองนะครับ ถ้าไม่ใช่พี่บี้จะกล้าใส่ไหมแว่นอันนี้นะครับ โอ้ย เป็นสีทองที่แบบเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับเป็น แล้วก็เสร็จนะครับกับการระบายสีพี่บี้ เดอะ สกานะครับ สำหรับน้องๆที่อยากจะหัดระบายสีรูปนี้ เดี๋ยวจะมี ไฟล์ให้นะครับ แล้วเอาไปปริ้นเอาเนาะแล้วก็ไปนั่งระบายกันเล่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับช่องนี้วาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ ไม่ได้มี เครดิตมาปิดท้ายช่อง นานมากแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ